ครับว่าเป็นเกมนี้มันเป็นเกมที่สุดยอดมากๆผมอยากจะบอกว่าครึ่งแรกเราเล่นได้กับสมไม่เป็นเมืองทองเลย แต่ว่าครึ่งหลังนี่เราได้เอาความเป็นนักสู้ความเป็นกิเลนลงมาสู้กันใหม่และช่วยกันใหม่ถึงทำให้เรากลับมาชนะในเกมวันนี้ครับผม
เออกำลังจะถามเลยว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงครึ่งแรกนะดูบอลมันเหนื่อยๆไปแล้วก็
ต้องบอกว่าครึ่งแรกเราต่างคนต่างเล่นครับ แล้วก็ไม่ไม่ไม่เล่นตามที่วิธีเราซ้อมมาเงี้ยคือทุกๆเกมเราพยายามทำทำเกมรุกใส่คู่แข่งก่อนตลอดแล้วก็เราได้ประตูก่อนตลอดแต่ว่าเกมนี้เราโดนนำถึงสองประตูแล้วครึ่งแรกเราเล่นไม่ดีเลยไม่ปฏิปต่อแล้วก็ไม่มีรูปเกมเลยแต่ว่าครึ่งหลังเรารวมใจแล้วลงมาสู้กันใหม่เพราะว่าเราเรายังมีความเป็นเมืองทองแล้วก็เราเห็นแฟนบอลมาเชียร์เราเงี้ยเราไม่อยากแพ้คาบ้านถึงต่อให้เราโดนนำถึงสองลูกสามลูกแต่ว่าเราก็มีวิธีการเอาชนะแล้วเราก็ชนะจริงๆครับผม
เกิดอะไรขึ้นในห้องแต่งตัวช่วงพักครึ่งครับโค้ชบอกอะไร
ก็บอกวิธีว่าพวกคุณคือคือนักเตะเมืองทองนะคืออีกทีมหนึ่งคืออุทัยเราไม่ได้ว่าอุทัยไม่ดีครับแต่ครึ่งแรกเขาเล่นดีมากแล้ว pressure ดีมากแต่ว่าโค้ชบอกว่าถ้าเราเล่นแบบครึ่งแรกเขาอยากจะเปลี่ยนทั้งทีมเลยแล้วก็พวกเราเราเป็นตัวหลักของเมืองทองเราต้องทำให้เห็นว่านี่คือนักสู้เมืองทองแล้วทำยังไงก็ได้ ทำยังไงก็ได้เล่นยังไงก็ได้ให้ครึ่งหลังเรากลับมาชนะแล้วเราก็ชนะจริงๆครับผม
และตอนนี้เราสามารถลบอาถรรพ์แล้วเราแพ้กับอุทัยมาสามนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ติดต่อกันมาแล้ววันนี้เราชนะในบ้านได้
แน่นอนครับไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าเห็นแฟนบอลมีความสุขแล้วก็ทีมงานสตาฟนักเตะมีความสุขเพราะว่าไม่ไม่จำเป็นว่าผมจะต้องทำประตูแต่ว่าทุกคนมีความ aggressive และอยากจะชนะจริงๆแล้วก็มอบวันนี้เป็นวันพิเศษให้กับแฟนบอลจริงๆครับผม
สุดท้ายนี้อยากให้ได้ขอกำลังใจจากแฟนบอลให้เชียร์ติดตามหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวแมตช์วันเสาร์เราต้องเจอกับตราดครับ
อยากให้แฟนบอลเข้ามาเยอะๆเข้าใจครับว่าเกมนี้มันเป็นเกมกลางสัปดาห์แล้วก็เห็นแฟนบอลเข้ามาเยอะแล้วก็ดีใจครับที่ครึ่งแรกต้องขอโทษจริงครับพวกเราพวกเราทำได้ไม่ดีแต่ว่าครึ่งหลังเราก็เห็นแฟนบอลได้เฮหลายรอบแล้วก็มีความสุขมากๆอยากจะอยากจะกลับไปปรับปรุงกันใหม่แล้วก็เล่นครึ่งแรกครึ่งหลังให้มันดีเหมือนเดิมแล้วก็อยากจะเก็บชัยชนะในบ้านต่อไปให้แฟนบอลของเราครับผม
เอาละครับมาตอนนี้ครับผมอยู่กับเจ้าเกมครับทรงวุฒิไข้ควรครับผู้ที่ลงมาช่วยในแนวรับในในครึ่งหลังครับทำให้ทีมเมืองทองเราเนี่ยก็ถือว่าพลิกสถานการณ์มาได้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการลงมาในครึ่งหลังรู้สึกไงครับ
ก็ก็เป็นเป็นเกมที่ดีครับเอ่อครึ่งแรกเราอาจจะเสียประตูสองสองลูกอะไรเงี้ยแล้วก็ครึ่งหลังก็เรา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 น่าได้ประตูตีเสมอมาเร็วเราก็ทำให้แบบโมเมนตัมเราเปลี่ยนเปลี่ยนเร็วขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็มานำแล้วก็มายิงเป็นห้าสองครับ
อืม ในช่วงพักครึ่งโค้ชได้บอกอะไรบ้างไหมฮะ
ก็ก็บอกแค่แบบเล่นเล่นให้เป็นแบบสไตล์เราแบบเอ่อคอนเซปต์ของทีมอะไรเงี้ยครับแบบอย่าเสียบอลยากอะไรเงี้ยใช่ครับ
โอเคชัยชนะในวันนี้อยากจะมอบให้กับใครครับ
ก็มอบให้แฟนบอลที่มาเชียร์หรือว่าที่มาที่ดูที่ทางทีวีหรืออะไรเงี้ยครับแฟนบอลทุกคนเลยครับเอ่อมอบสามแต้มนี้ให้ครับ
โอเคและสำหรับแมตช์ต่อไปเราจะเจอกับตราดในบ้านวันเสาร์มีความพร้อมมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ก็ทีมเราก็พร้อมพร้อมเสมอครับเอ่อก็อยากเก็บชัยชนะในบ้านให้ได้ทุกแมตช์ครับ
โอเค สุดท้ายนี้
พร้อมยึดตัวจริงเนี่ย
อ่า ถามก่อนว่าตอนนี้เราพร้อมที่จะยึดตัวจริงของแนวหลังยังฮะ
ก็พร้อมเสมอครับ <laughs> ใช่ใช่ครับก็อยู่อยู่ที่โค้ชครับอยู่ที่โค้ชจะเลือกใช้เล่นไม่ใช้เล่นครับ
อ่า ถ้ามีโอกาส อ่า ก็เป็นกำลังใจให้กับเกมสมุทรไทยควรสุดท้ายนี้ ขอกำลังใจกับแฟนบอลหน่อยครับ เราจะเจอกับตราดในวันเสาร์นี้
ครับก็วันเสาร์ก็อยากให้แฟนบอลทุกคนแบบเข้ามาเชียร์กันเยอะๆครับเราจะทำผลงานได้ดีแล้วเก็บสามแต้มในบ้านให้ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณเกมครับ
ขอบคุณครับ
สุดยอด